ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่แน่นอนเนาะพี่ๆ ตอนนี้นี่พี่สาวน้องประสบอุบัติเหตุอยู่ที่กรุงเทพ น้องต้องลงกรุงเทพด่วนเลย และตอนนี้ก็รถเมล์เพิ่นก็ใกล้สิออกแล้ว เดี๋ยวรายละเอียดนี้น้องสิเล่าให้พี่ๆฟังอีกเทื่อนึงเด้อ ไป ตอนนี้นี่น้องเดินทางมาฮอดกรุงเทพมหานครแล้ว จุดที่น้องอยู่นี่เป็นสวนจตุจักร เดี๋ยวสิลงไปทางลุ่มขึ้นรถไฟใต้ดิน มื้อนี้นี่เดินทางมากรุงเทพมา3คนเนาะ มีน้องมีพี่เอกแล้วก็มีพี่สาวที่เดินทางมาแต่ฝั่งลาว อาไก่มาเข้ากล้องแน่ อันนี้ก็คือพี่สาว
สบายดี
<laughs> มากรุงเทพครั้งแรกของเพิ่น เดี๋ยวเราสิวางแผนเดินทางกันต่อว่าสิไปขึ้นรถไฟใต้ดินแล้วก็สิไปลงไสแน่ เอาเบิ่งแผนที่ก่อน ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวน้องสิเว้าให้ฟังอีกเทื่อนึง เอาไว้เดี๋ยวเราลงไปฮอดสถานที่เสร็จสรรพก่อน เพราะว่าตอนนี้นี่คนก็หลาย ก็วางแผนกันอยู่ เดี๋ยวมันสิหลงทาง พี่ๆตอนนี้น้องก็ได้ลงมาด้านลุ่มแล้วก็วางแผนว่าสิไปกันต่อแนวใดเรียบร้อยแล้ว ก็เลยว่าเราต้องมานั่งรอเวลา เพราะว่าเราบ่รู้สิไปไสก่อนที่หมอเพิ่นสิให้ญาติคนไข้เข้าเยี่ยม คือเวลาที่หมอเพิ่นให้ญาติคนไข้เข้าเยี่ยมก็คือเวลาเที่ยงหา 2 ทุ่ม
ใช่ใช่
ฮะ
ประมาณนั้น
เดี๋ยวน้องขอยกหน้าที่นี้ให้พี่เอกเป็นคนเล่าให้ฟัง เพราะว่าถ้าน้องเล่ามันอาจจะพูดสับไปสับมาวกไปวนมาแล้วก็ฟังบ่เข้าใจ
ครับเดี๋ยวเล่ารายละเอียดนะครับวันนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับเกิดขึ้นกับพี่สาวคำล่า คำล่าจะมีพี่น้องอยู่3คนนะครับพี่สาวคนโตทำงานที่ลาวแล้วก็คนที่2ทำงานที่กรุงเทพคนที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เป็นคำล่าก็ประมาณเมื่อวันก่อนนะครับก็ได้รับโทรศัพท์จากญาติบอกว่าพี่สาวคำล่าเกิดอุบัติเหตุคือตอนเช้าขับมอเตอร์ไซค์ซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกมากับแฟนซึ่งแฟนเป็นคนไทยขับมาก็เลยมาเกี่ยวรายละเอียดนะครับบอกว่ามาเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งก็เลยล้มเสร็จก็จะมีรถกระบะไม่ใช่กระบะเป็นรถฟอร์จูเนอร์มาทับอีกทีหนึ่งมาเหยียบตรงแขนของพี่สาวคำล่า
แขนซ้าย
แขนซ้ายเหยียบแล้วก็อาการก็หนักพอสมควรบอกว่าหัก2ท่อนแล้วก็เลยพาเข้าโรงพยาบาลตัวอำเภอนะครับอยู่ทางสมุทรปราการแล้วพอหลังจาก หลังจากเกิดอุบัติเหตุก็ส่งไปที่โรงพยาบาลอำเภอนะครับคือทางนู้นก็ให้ยาแก้อักเสบให้ยาอะไรแต่ไม่สามารถผ่าตัดได้เพราะว่าน่าจะขาดเรื่องของแพทย์เฉพาะทาง
เออแล้ววันนั้นก็เป็นวันหยุดนำ
ใช่เป็นวันอาทิตย์
อืม
เป็นวันอาทิตย์แล้วก็ทางโรงพยาบาลพยายามประสานโรงพยาบาลต่างๆให้มันเป็นวันอาทิตย์การประสานงานก็อาจจะยากสักหน่อย พอดีทางญาติของแฟนพี่สาวคำล่าก็เลยโทรไปปรึกษาผมก็เลยบอกว่าตอนแรกบอกว่าจะย้ายจากโรงพยาบาลอำเภอนี้ไปอีกอำเภอหนึ่งผมก็เลยบอกว่างั้นมันไม่จบเพราะว่าโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลมันจะมีกรอบอัตรากำลังของแพทย์เหมือนกันอำเภอผมก็เลยบอกว่าให้ส่งเข้าตัวจังหวัดเลยสุดท้ายก็เกิดเหตุตั้งแต่เช้าประมาณน่าจะประมาณ 9 โมงเช้ากว่าจะได้ถึงโรงพยาบาลจังหวัดก็เกือบ 4 ทุ่ม ก็คือจากตัวอำเภอเข้าที่โรงพยาบาลจังหวัดประจำจังหวัดก็คือโรงพยาบาลสมุทรปราการเพราะว่ามีการโทรเขาโทรปรึกษาผมก็คือคุยกันตลอดนั่นแหละผมว่าเข้าโรงพยาบาลจังหวัดเลยก็จบ พอเข้าโรงพยาบาลจังหวัด ก็พยาบาลก็ซักประวัติอะไรเรียบร้อยหมดก็รอผ่าตัดก็เซ็นยินยอมให้การผ่าตัดก็คือมาผ่าตัดอีกวันรุ่งขึ้น ก็คือวันจันทร์เมื่อวานนี้แต่ได้ผ่าตัดประมาณบ่าย 3 โมง แล้วเรายังติดต่อน้องไม่ได้เลยเพราะว่าพี่สาวคำล่าเนี่ยเรายังติดต่อไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์พังถูกรถเหยียบทับอีกก็ติดต่อไม่ได้ เห็น พี่สาวคำล่าก่อนผ่าตัดประมาณสัก3 ชั่วโมงได้ขอยืมโทรศัพท์ คนข้างเตียงโทรมาบอกให้เราเอาไอ้ของสำคัญเอกสารสำคัญ ลงมาด้วย แล้วเราก็เลยเดินทางอย่างด่วนเลย จากอุดร ก่อนจะมาเนี่ย ทุกอย่างพอมันมีเรื่องอะไรทุกอย่างมันก็จะติดขัดมีอุปสรรคหมดเพราะพี่สาวของคำล่าพี่สาวคนโตจากประเทศลาวเนี่ยก็เดินทางจากปากซันปากซันนี่ก็จะเป็นต่างจังหวัดของลาวที่ห่างจากเวียงจันทร์ไปประมาณ130 กิโลเดินทางจากปากซัน ก็เตรียมเงินเตรียมอะไรนะครับ ไปยืมไปอะไรของญาติพี่น้องมาเดินทางมาที่เวียงจันทร์แล้วก็ข้ามจากเวียงจันทร์จะมาที่จังหวัดอุดรขึ้นรถคือผมก็บอกนะบอกว่าการเดินทางว่าต้องขึ้นรถตรงไหนจ่ายเท่าไหร่แล้วก็เข้าด่านเพราะว่าเขาไม่เคยข้ามมาไทยฝั่งเวียงจันทร์เลยปกติก็เคยข้ามอยู่ที่บึงกาฬแค่
อืม
มาบึงกาฬเป็นหนังสือผ่านแดนชั่วคราว
ใกล้บ้าน อืม 3 วัน
บริพาส 3 วันแค่นั้นแต่ปั๊มแบบเป็นพาสปอร์ตไม่เคย แล้ว ผมก็เลยบอกว่าให้ขึ้นรถโดยสารระหว่างประเทศจากเวียงจันทร์ถึงอุดรเลย ราคาค่าตั๋วอยู่ประมาณ 70-80 บาทเผอิญ ผมก็บอกว่า พอเข้าฝั่งไทยปั๊มพาสปอร์ตเสร็จรถเขาก็ขยับมาอีกนิดนึงเราก็มาเดินขึ้น พี่สาวคำล่าบอกว่าเข้าไปหาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปตรงจุดนั่งจุดหนึ่งก็เข้าไปแต่พอตอนออกมาปุ๊บหารถไม่เจอแล้ว หารถไม่เจอเลย รถทิ้งผู้โดยสารมาเลย พอพี่สาวคำล่าพอมีสัญญาณนะครับ
ใช่
ไม่เพราะว่าไม่ได้มีซิมไทยพอ มีสัญญาณนิดนึงก็เลยโทรมาหาผม ผมก็เลยบอกว่าอ้าวจะทำไงผมก็เลยโทรเข้าขนส่งจังหวัดอุดรธานีบอกว่ากรณีนี้ผู้โดยสารออกมา ไม่เจอนะไม่เจอรถออกมาก่อน ก็จะทำยังไงเพราะว่าทางไอ้เจ้าหน้าที่ประจำขนส่งจังหวัดอุดรธานีก็เลยแจ้งว่า ถ้าเอกสารของผู้โดยสารมีปัญหาเขาจะไม่รอจริงๆไม่ได้มีปัญหาแต่มันอาจจะนานนิดนึงอย่างนี้ไม่แจ้งเพราะว่าผมเคยไปครั้งหนึ่ง พนักงานประจำรถเนี่ยดูแลดีมากเลยเพราะว่าเขาก็จะมาเดินเช็คว่าคนที่มากับรถเขานั่นขึ้นหรือยัง
มีกี่คน
แต่ ไม่กี่คนแต่ของพี่กรณีของพี่สาวคำล่าน่าจะเกิดกับพนักงานประจำรถคืออาจจะไม่ใส่ใจ ผู้โดยสารเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นผมก็เลย ทางเจ้าหน้าที่สถานีนะก็เลยแนะนำบอกว่างั้นก็ จะมีรถออกจาก เวียงจันทร์อีก คันนึงแต่มันจะช้าเพราะว่าผมได้จองตั๋วที่อุดรไว้แล้วว่าจะเราเดินทางลงกรุงเทพผมทางเจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำว่าให้ขึ้นรถตู้มันจะมีรถตู้อยู่ที่หน้าด่านเดินมานิดนึงอยู่หน้าเซเว่นเจ้าหน้าที่ก็แนะนำดีผมก็เลยพยายามติดต่อกันเพราะว่าติดต่อได้ไม่ได้อย่างนี้อยู่ แล้วก็เลยบอกให้เดินมาขึ้นรถตู้พี่สาวคำล่าก็เลยเดินขึ้นรถตู้มาขึ้นรถตู้แต่เรายังก็ติดต่อไม่ได้อีกเราก็ว่าเราจะไปรับที่ไหนที่หน้าเซ็นทรัลอุดรหรือที่บขส.อุดรเพราะว่าพี่สาวคำล่า ไม่ได้สื่อสารมาเลยแต่พอมาถึงครึ่งทางเราก็ดีใจขึ้นเพราะว่าพี่สาวคำล่ายืมเชื่อมเน็ตกับผู้โดยสารคนไทย
ในรถตู้มาด้วยกัน
เชื่อมเน็ต เพื่อแจ้งบอกว่าใกล้ถึงแล้วนะอย่างนี้
อืมค่ะ
อันนี้ก็ ในที่สุดก็ผ่านมาด้วยดีเราก็ มาเตรียมตัวขึ้นรถ ทัวร์จากอุดรมาถึงกรุงเทพตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่รถไฟใต้ดินแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลสมุทรปราการซึ่งพี่สาวคำล่าได้ผ่าตัดแล้วแต่เราก็ยังติดต่อไม่ได้แล้วทางหมอจะให้เขาเยี่ยมประมาณเที่ยงถึง2 ทุ่มซึ่งตอนนี้มันเช้าเราไปถึงเราก็ยังไม่มีที่พัก ยังไม่มีอะไรเลยเราไม่รู้จะไปอยู่ไหนเราก็เลยจะฆ่าเวลาอยู่ตรงนี้ก่อนกะว่าไปถึงนู่นสักใกล้ๆเที่ยงเพราะว่าจะขึ้นรถสายสีเขียวนะครับ จากตรงหน้าจตุจักรไปลงที่สายลวดจังหวัดสมุทรปราการแล้วเราก็จะเดินผมดูแผนที่แล้วล่ะจะเดินจากปากทางเข้าไปประมาณน่าจะกิโลครึ่งจนถึงโรงพยาบาลสมุทรปราการ เดี๋ยวยังไงอาการเป็นยังไงเดี๋ยวเราอัปเดตให้ฟังอีก ครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นเหตุฉุกเฉินไม่คิดว่าจะเกิดเพราะว่าตอนปลายปีนะแฟนของพี่สาวคำล่าคนที่เกิดอุบัติเหตุพร้อมกันนี่แหละก็เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่ตอนเดือนธันวาอันนั้นถึงขั้นได้พักงานไป2 เดือนแล้วเขาก็กลับมาทำงานยังไม่ถึงเดือนเลยวันนี้
อืม
ที่วันที่เกิดอุบัติเหตุนะก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาด้วยกันคราวนี้เกิด2 คน คราวนี้เป็นอะไรที่แบบเราตกใจเพราะว่าพี่สาวคำล่าก็เพิ่งเปลี่ยนนายจ้าง
อืม
ซึ่งได้งานใหม่ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย ก็มาเกิดเหตุนี้ก่อนมันก็จะติดขัดเรื่องเอกสารว่าทางนายจ้างใหม่ได้ส่งเอกสาร
อืม
ให้ทางราชการหรือยังตรงนี้ นี่แหละเราก็ปวดหัวมากเลยเพราะว่า เราอยู่ที่อุดรก็มีหน้าที่มีงานมีอะไรต้องทำเหมือนกันก็มาที่นี่ด่วน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว พวกผมหาทานข้าวทานอะไรก่อนเดี๋ยวไปถึงทางนู้นเดี๋ยว แจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับ
ค่ะ อีหยัง ลูกก็ จ้าพี่ๆตอนนี้น้องก็เดินทางมาฮอดสมุทรปราการเนาะ พี่เอกจะเว้าต่อ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่พักนะครับห่างจากโรงพยาบาลประมาณ1 กิโล ก็คือถือว่าใกล้ที่สุดนะครับเพราะว่าตามที่ผมหาได้แล้วเมื่อวานลองเดินเลาะดูก็ที่นี่น่าจะโอเคที่สุด ก็ประมาณ1 กิโลก็ กะว่าเดินไปได้นะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับที่เราเดินทางมาครั้งนี้ก็เหมือนที่พูดต้นคลิปมันแหละก็คือรีบมาอย่างเร่งด่วน มาจะขึ้นรถไฟใต้ดิน มาที่จังหวัดสมุทรปราการ ก็ดันขึ้นผิดเพราะว่าจะไปขึ้นใต้ดิน เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าต้องขึ้น BTS ด้านบนก็เลยต้องขึ้นมาบนข้างบนถนนอีกทีนึงแล้วขึ้นไปบนสะพานอีกทีนึง ก็เมื่อวานเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง จากจตุจักรเดินทางมา ลงที่สายลวดตรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็มาที่โรงพยาบาลที่พี่สาวคำล่าพี่สาวคนกลางนะครับ ที่ผ่าตัดก็ มาถึงประมาณ 10 โมง พวกเราก็หากินข้าวกินน้ำเพราะว่า ก็ไม่ได้กินข้าวเช้ามาแล้วก็เดินทางมาทั้งคืนก็เหนื่อยก็กินข้าวรอเที่ยงเพราะว่าเขาให้เข้าเยี่ยมได้ประมาณตอนเที่ยง ถึง 2 ทุ่ม แล้วก็เข้าไปก็เพื่อจะถามรายละเอียดนะเพราะว่าตอน ก่อนนี้เราไม่สามารถติดต่อกับทางพี่สาวคำล่าได้เลยก็ติดต่อผ่านเพียง พี่เขยคำล่าก็คือแฟนของพี่สาวคำล่าซึ่งเป็นคนไทยกับ ป้า ป้าของ
เป็นเอื้อยเป็นพี่ของพี่เขย
เป็น เป็นพี่ของพี่เขยเป็นผู้หญิงพอดี เขาก็ต้องทำงานนะครับเพราะว่าเจียดเวลามาเขาก็วิ่งเรื่องฉุกเฉินช่วงแรกตั้งแต่เปลี่ยนโรงพยาบาล ที่อำเภอ มาที่จังหวัด แล้วก็วิ่งเรื่องเอกสารเรื่องตำรวจมาประสานงานกับทางโรงพยาบาลจนได้เข้าโรงพยาบาลแล้ว ผ่าตัดเดี๋ยวนี้เขาก็ไปทำงานต่อก็เป็นหน้าที่ของเราต่อที่เดินทาง มาจากต่างจังหวัด ก็มาปักหลักอยู่นี่แหละเพราะว่าเห็นว่าเมื่อเช้านี่ วันนี้มันเป็นวันที่2นะที่เรามาถึง ก็ ตอนแรกหมอมาตรวจเมื่อวานบอกว่า ลองให้กำมืออะไรดีอาจจะได้ออก เร็วขึ้นอาจจะวันนี้หรือพรุ่งนี้แต่เมื่อเช้าข่าวใหม่มาอีกครับบอกว่าหมอบอกว่า
อืม
จะได้ผ่าตัด
อีกครั้ง
อีกครั้งบอกว่ากระดูก บางจุดมัน อาจจะเคลื่อน นั่นแหละเพราะว่าน่าจะผ่าช่วงบ่าย ก็ เหมือนกับว่าเราก็ลุ้นนะครับว่าจะได้ออก พอได้ถ้าได้ออกจากโรงพยาบาลเราต้องเตรียมวางแผนที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัดทันทีเพราะอยู่ที่นี่ค่าใช้จ่ายก็เยอะแล้วก็พี่สาวคำล่าอยู่ถ้าอยู่ที่นี่ต้องล้างแผลทุกวันแล้วโรงพยาบาลก็ไกลเพราะเขาต้องเดินทางจากนี้กลับไปอยู่ที่พักประมาณ50กิโลแล้วแฟนพี่สาวคำล่า ก็เจ็บเหมือนกันต่างคนต่าง
อืม
ไม่รู้จะดูแลกันยังไงเพราะว่าขับรถไม่ได้
ใช่แฟนก็เจ็บแขนเหมือนกันขับรถเองไม่ได้เขาก็นั่งแท็กซี่
เจ็บแขนขับ
มาจากที่พักเขานู่นกว่า
ประมาณ50กิโล
อืม
มาที่นี่ นั่นแหละเราก็เลยว่า จะพาพี่สาวคำล่ากลับไปดูแลที่บ้าน มันก็จะมีไม่ว่าจะเป็นหลังจากที่พรบนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายพรบจะ ต้องรับผิดชอบตรงส่วนนั้นเราก็ได้ยื่นไปแล้วส่วนหนึ่ง แล้วตอนนี้กำลังวิ่งเรื่องของพรบรถยนต์ไม่รู้จะได้เท่าไหร่เพราะว่าถ้าส่วนต่างนั้น ทางเราก็จะต้องจ่ายเป็นเงินสดไปซึ่งก็คงเป็นภาระของทางครอบครัวของคำล่า มีพี่สาวเป็นหลัก ก็ส่วนนั้นเห็นบอกว่า ก็หนักหนักเหมือนกันแต่ยังไม่รู้ยอดน่า จะไม่ต่ำกว่า3มั้ง 30,000 นี่แหละ เราก็ กำลังวิ่งวิ่งอยู่เพราะว่าเรื่องพรบเมื่อเช้าก็พี่เขยเขาก็ไปวิ่งอยู่ก็ยังไม่สำเร็จเพราะว่ามันจะต้องมีการมอบอำนาจหรือการให้ทางเจ้าของรถยนต์เป็นคน เดินเรื่องให้ แต่เราก็ยังติดต่อกับเขาไม่ได้เลยต้องติดต่อผ่านตำรวจ
อย่างเดียว
ติดต่อผ่านตำรวจอย่างเดียวแล้ว
อืม
สถานีตำรวจที่เกิดเหตุกับที่โรงพยาบาลเนี่ย ถ้าเราไปกลับเนี่ย รถโดยสารมันก็ไม่สะดวกก็ประมาณ2ชั่วโมงกว่าจะถึงแต่ถ้าเรานั่งรถแท็กซี่ก็ไปกลับเมื่อวานลองไปกลับ ก็ประมาณ600บาทครับ ก็หนักอยู่วิ่ง วิ่งเดินเรื่องพวกนี้ ตอนนี้เราก็เลยมาพักอยู่ที่นี่เลย เดี๋ยวอีกหน่อย ผมกับคำล่าก็ จะเดินไปที่ โรงพยาบาล เพราะว่าตอนนี้พี่สาวของคำล่าเดินทางไปก่อนแล้ว ไปดูเพื่อจะไปเปลี่ยน เครื่อง แต่งตัวอะไรให้
ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถึงเวลาที่ หมอเพิ่นให้ญาติคนไข้เข้าเยี่ยมแล้วเพราะว่าเพิ่นให้ญาติคนไข้เข้าเยี่ยมตอนเที่ยง
เที่ยงใช่
ถึง 2 ทุ่มตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาเดี๋ยวเราต้องเดินไป
เดี๋ยวเราเดินไปก่อนเลยนะ เพราะว่าตอนนี้มันจะเที่ยงแล้ว
โอเค
โอเค เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว เล่าสู่กันฟังเป็นประสบการณ์ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแหละ ก็ อาจจะรบกวนนิดนึงนะครับ เพราะว่าตั้งใจกับคำล่าว่าจะทำ คลิปเกี่ยวกับสุขภาพ กับสมุนไพร เราก็เลยหยุดไป อีกสักคลิป2คลิปก่อนให้เรื่องตรงนี้ เพราะว่าน่าจะมีขั้นตอนอะไรอีกเยอะอยู่ เพราะว่าทั้งการจะเดินทางกลับ จะทำยังไง เรื่องค่าใช้จ่ายอีก ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
สบายดีจ้า
ใช่แล้ว
ใกล้กล้องอะไร